สวัสดีครับท่านที่ติดตามอยู่และท่านที่ผ่านทางมานะครับ ก็ เดี๋ยววันพรุ่งนี้ผมก็จะเก็บน้อยหน่าละ ครั้งแรกนะครับ เก็บน้อยหน่าครั้งแรก เพราะว่า เจอแล้วนี่แก่แล้ว นะครับ แต่วันนี้ไม่ได้เตรียมอะไรมาเลย นะครับ ก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้เราจะมาเก็บน้อยหน่า กันนะครับ ก็น่าจะได้สัก เข่งหนึ่ง นะครับ ก็ตอนนี้ใครสนใจก็ เริ่มสั่งจองกันมาได้นะครับ ถ้าอยู่แถวๆอำเภอปากช่องก็ สั่งจองมาจะไปเอาไปขายเอาไปอะไรก็โทรมาได้นะครับ แต่ว่า ถ้าท่านที่อยู่ไกลๆก็พรุ่งนี้มันเป็นวันจันทร์ก็น่าจะ ไม่ได้หยุดมานะครับ ก็ต้องขออภัยด้วย พอดีวันนี้ผม ฝนมันเพิ่งหายวันแรกนะครับ ผมก็เลยมาเดินดูน้อยหน่าว่า มันแก่หรือยังพร้อมที่จะเก็บได้หรือยังนะครับ ก็ ตอนนี้ ได้กำหนดแล้วครับ ก็พรุ่งนี้เป็นวันแรกก็คงจะไม่เยอะนะครับ ประมาณสัก น่าจะประมาณเข่งหนึ่งครับ กะประมาณนั้นนะครับ ก็ เดี๋ยวเราลงไปดูนะครับ ต้นอื่นกัน เพราะว่า แย่อย่างต้นเนี้ย ต้นนี้ก็ยังไม่แก่นะครับน้อยหน่าเนี่ยมันจะแก่เป็นต้นๆเริ่มแก่นะครับ ก็เดี๋ยวพอถ้าต้นนู้นเก็บได้ ไม่นานนะครับ ต้นนี้ก็จะเก็บได้นะครับ ก็ มันก็จะทยอยออกไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็ ยังไม่ อันนี้อีกเวนหน้านะครับเวนพรุ่งนี้ยังไม่ได้นะครับ แต่เวนหน้าจะได้แล้วครับดูสีแล้ว นะครับ ก็ในหน้าเนี่ยวิธีเก็บก็คือตาขาวๆนะครับ ก็ผมอาจจะไม่ได้อธิบายมาก เพราะว่าคลิปเก่ามันมีอยู่แล้ว นะครับวิธีการเก็บในหน้า แต่ก็จำไม่ได้แล้วมันอยู่ในคลิปไหน <laughs> แต่น่าจะไม่มีชื่อนะครับ ก็ ไม่เป็นไร เดี๋ยวว่าพรุ่งนี้เรามาเปิดออเดอร์วันแรกกันนะครับ ก็ใครสนใจก็ ถ้าอยู่ปากช่องก็ลองทักมา อยากกินนัก10 กว่าโลเข่งหนึ่งอะไรเงี้ย ทักมาได้นะครับ แต่ถ้าจะไปขาย ผม แนะนำยังไม่ต้องโทรมานะครับ เพราะว่ามันยังไม่มี ไม่มีเยอะนะครับ เนี่ย จากที่ดูๆแล้วก็นานๆเจอสักลูกนะครับ อาจจะ ประมาณสักเข่งหนึ่งกระเตงหนึ่งนะครับ นี่ ก็ท่านใดสนใจก็ ต่อมาได้ครับ ก็คลิปนี้ พามาดูนะว่าจะเก็บพรุ่งนี้เป็นเวรแรกก็จบเพียงแค่นี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ